นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินำครอบครัวเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนคลายความร้อนช่วงเดือนเมษายนนี้ตามน้ำตกต่างๆ และแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังจำนวนมาก แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งในจังหวัดพังงายังคงมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศนำครอบครัวเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนเพื่อคลายความร้อนในช่วงเดือนเมษายนกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะน้ำตกแทบทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นน้ำตกศรีพังงา น้ำตกตวนไพร น้ำตกสายรุ้ง รวมถึงน้ำตกลำปีและวังเคียงคู่ในอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวบริเวณน้ำตกต่างๆทั่วทั้งจังหวัดพังงาคึกคักตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะบริเวณน้ำตกวังเคียงคู่พ่อค้าแม่ค้าต่างยอมรับว่าในช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวชาวไทยเพิ่มมากขึ้นกว่า สาม เท่าตัว จึงทำให้อาหารและเครื่องดื่มขายดีเป็นพิเศษ ส่วนแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังซึ่งนักท่องเที่ยวทั่วโลกยอมรับว่ามีความสวยงามติดอันดับโลก ไม่ว่าจะเป็นหมู่เกาะสิมิลัน เกาะตาชัย และเกาะสุรินทร์ รวมถึงอ่าวพังงา ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ เดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนจำนวนมาก เฉลี่ยไม่น้อยกว่าวันละ สามพัน ถึง ห้าพัน คน ส่งผลดีต่อบรรยากาศการท่องเที่ยว โดยสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาคาดว่าจะมีเงินสะพัดไม่น้อยกว่าวันละ หกถึงสิบ ล้านบาท